좋고.
Continue going up, huh? Yeah, yeah. Good luck, chef.
เชฟทีมชาติประเทศจีนครับ คุณจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนที่เหมาะสมกับการแข่งขันในรอบนี้ครับ
เชฟเถาค่ะ
เชฟเถา
ค่ะ
เชฟเถาจะเป็นตัวแทนจากประเทศจีนครับ
เชฟเถาจงหูเชฟรุ่นใหญ่ ผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารจีนมาอย่างยาวนานพ่วงดีกรีแชมป์เหรียญทองจากหลากหลายเวทีการแข่งขันระดับสากลทำให้เชฟเถาถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ด้านอาหารจีนแห่งสมาคมเชฟประเทศจีน
เชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์ คุณจะเลือกใครเข้าแข่งขันในรอบนี้คะ
Team Singapore.
Hi, I'm Chef Atijo from Singapore.
Atijo.
เชฟแอนติโจ
เชฟเอติโจเจียผู้จัดการเชฟเยาวชนทีมชาติหนึ่งในเชฟหญิงแถวหน้าของประเทศสิงคโปร์ตัวแทนเชฟทีมชาติในการแข่งขัน ไอ เค เอ Culinary Olympics เธอเชี่ยวชาญในศาสตร์อาหารหลายแขนงทั้งอาหารประจำชาติของสิงคโปร์อาหารปรานากันรวมทั้งอาหารฝรั่งเศสอิตาเลียนอเมริกันและอาหารเอเชียนอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าของรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขัน เอ็ม แอล เอ Black Box Culinary Challenge ปี สองพันสิบเจ็ด จากประเทศออสเตรเลียอีกด้วย
เชฟจากทีมชาติอินเดียครับจะส่งใครมาเป็นตัวแทนในการแข่งขันในรอบนี้ครับ
เชฟอวินาชค่ะ
ทีมชาติอินเดียส่งเชฟอวิดัสมาเป็นตัวแทนในการแข่งขันในรอบนี้ครับ
Rocket Chef.
เชฟอวิเนช มาตินเชฟชาวอินเดียผู้สั่งสมประสบการณ์ด้านอาหารมาแล้วทั่วโลกเขาเคยร่วมงานกับร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์และเชฟชื่อดังระดับโลกอย่างเชฟจอร์จบลองแห่งฝรั่งเศสและเชฟโทมัสเคลเลอร์จากสหรัฐอเมริกาเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอินเดียร่วมสมัยและอาหารอินเดียพื้นเมืองของรัฐกัวทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
ทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคุณจะส่งใครมาเป็นตัวแทนคะ เชฟพฤกษ์ เชฟพฤกษ์จะเป็นคนร่วมเข้าแข่งขันในรอบนี้ค่ะ
เชฟพฤกษ์สัมพันธวรบุตรเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยปรมาจารย์เชฟที่ช่ำชองในศาสตร์ของอาหารฝรั่งเศส เชฟพฤกษ์คือเชฟผู้เชี่ยวชาญทั้งในตำราและสนามแข่งขันเขาคือเชฟชาวไทยในยุคแรกที่ได้ร่วมงานกับร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ที่ประเทศฝรั่งเศสและเคยเป็นอาจารย์เชฟให้กับโรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังอย่างเลอกอดองเบลอที่รังสรรค์อาหารได้อย่างปราณีตงดงาม
เชฟทีมชาติประเทศเกาหลีครับ คุณจะส่งใครที่เหมาะสมเข้าสังเวียนในรอบนี้ครับ
Chef One.
เชฟวอนค่ะ
เชฟวอนจะเป็นตัวแทนของคุณครับ
เชฟโลแกนวอนดีกรีผู้อำนวยการสมาคมเชฟประจำประเทศเกาหลีใต้ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาสูตรอาหารให้กับบริษัทชั้นนำทั่วประเทศด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปีก็เกิดเป็นความเชี่ยวชาญด้านอาหารหลากหลายแขนงและเขายังเคยได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองในเวทีการแข่งขันระดับโลกอย่าง ไอ เค เอ ที่ประเทศเยอรมันมาแล้ว